หยุดทำ6สิ่งนี้ถ้าไม่อยากล้างพอร์ตบ่อยๆ สิ่งแรกก็คือหาปัญหาหรือจุดต้นตอที่ทำให้เกิดการล้างพอร์ตก่อนนะครับยกตัวอย่างเช่นมีหลายอย่างนะครับที่ส่งผลให้ล้างพอร์ตเนาะหนึ่งเลยคือการไม่ตั้ง SL 2 คือการ overtrade ก็คือการเทรดตลอดทั้งวันนั่นแหละครับโดยที่ไม่มีแผนการที่มันชัดเจน อย่างที่ 3 ก็คือการ over lot เปิดหลอตที่สูงเกินไปไม่สมกับเงินทุนของเรา อย่างที่4นะครับก็คือความโลภใช้อารมณ์นำพาในการเทรด ความโลภนี่แหละคือเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆเลย การที่เราโลภเนี่ยก็คือการนำเอาอารมณ์มายุ่งเกี่ยวในการเทรดนั่นเองนะครับ อย่างที่5นะครับก็คือไม่ตัดขาดทุนตอนที่เทรดผิดทาง ก็คือเราปล่อยให้ SL เนี่ยมันลากขึ้นไปโดยไม่ตัดขาดทุน ก็คือถ้าเกิดตั้ง SL คือให้ SL มันเลื่อนขึ้นไปยกตัวอย่างเช่นถ้าตั้ง SL นะครับแล้วถ้าเกิดกด sell ถ้ากราฟผิดทางมันลากเราขึ้นไปก็เลื่อน SL หนี แบบนี้ก็คือเราเสี่ยงขาดทุนนะครับ อย่างที่ 6 ก็คือไม่มีการคุมความเสี่ยงในการเทรดออกออเดอร์เยอะเกินไป อย่างเช่นที่ราคาลงมาโซน a lot เราจะ buy ก็กดไปทีเดียวเลย 10 ออเดอร์ 10 ไม้อย่างนี้ คุณคิดหรือเปล่าครับ ถ้ามันผิดทางขึ้นมา คุณจะมีการควบคุมความเสี่ยงยังไง คุณจะไปตัดขาดทุนหมดเลยเหรอ แบบนี้ก็เสี่ยงขาดทุนหนักเลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครไม่อยากล้างพอร์ตบ่อยๆ คุณต้องหยุดทำ6สิ่งนี้เลยนะครับผม ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากพิมพ์คำว่าทำอีกเยอะๆให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ